สบายดีเด้อพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนเนาะ ทางช่องต๊ะพิกานตา กะถือว่าหลายเดือนที่ว่าเฮาบ่ได้อัดคลิปกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมารับประทานอาหารยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเมนูเฮามีหยังแหน่เนาะ ก็มีข้าวเหนียวเด้อทุกคนเด้อ มีข้าวเหนียว มีป่นเนาะ ก็มีลวกผักนี่ มีผัก มีไข่แด่นี่เนาะ มีไข่ เดี๋ยวเฮาสิปอกไข่ให้เบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวๆ ก่อนกินเนาะ พิกานตาปอกไข่ได้บ่นี่เนาะ ปอกไข่ว่าสิงามบ่ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อทุกคนเด้อ ใกล้สิฮอด 2,000 แล้วเด้อคนติดตามนะ โอ้ ก็อยากอายๆ หน่อยนึง อยากเขินกล้อง เพราะว่าดนแล้วเฮาบ่ได้อัดคลิปแบบนี้หั้นนะเนาะ จั่งใดก็ฝากทุกคนกดติดตาม กด Subscribe เนาะ ไลค์ แชร์ คอมเมนต์แหน่เด้อ นี่เนาะ นี่ไข่ที่เฮาปอกมาได้ เดี๋ยวหน่วยที่ 2 มานี่ กินไข่วันละสองฟอง สองฟอง สี่ฟอง บางมื้อก็ห้าเนาะ เฮากินต้มไข่ดีๆ เด้ เฮามักกินนะ โอ้ ตัวนี้แกะบ่งาม แกะบ่งามเด้อตัวนี้เด้อ โอ้ มันเลยอันนั้นไป ไว้นี่ โอ้ ไข่บ่อยากสุกตัวนี้ โอ้ย คือเป็นจั่งซี้วะทุกคน มันไข่ปลอมบ่จักนี่ สงสัยไข่ปลอมอยู่นี่ โอ้ อร่อย อร่อย นี่คือข้าวเหนียวนะ อันนี้มันหยังเนาะ คุยหยังเนี่ย ป่น ป่นปลา ต้มไข่ตัวนี้มันบ่อยากสุก ไข่บ่งาม กินได้น้อยซ้ำ แล้วก็มีแจ่ว นี่ แจ่วหมากเผ็ด แจ่วปลาแดก อันนี้คือหมากสะเวอ อาหารบ้านนา นี่มันลวกผัก ผักกาด ผักกาดอันนี้บ่ได้ดีนะ ຜັກກາດບໍ່ດີ ເຮັດຫຍັງກໍມັກຈອບ ຜັກກາດຊອມ. <laughs> ໂອ້ ແຊບໆ ປົ່ນປານະ. ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ ແຊບຫຼາຍ. ໝາກນີ້ຈຳບໍ່ໄດ້ ໝາກຊະເວີ ໝາກຊູ ບາງບ່ອນນະ. ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ ຂອງພໍ່ເອົາມາ.
ໂອ້
ຂອງພໍ່ເອົາມາ ກິນເລີຍ. ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ມາກິນເຂົ້ານຳພໍ່.
ລູກ ມື້ເວັນກໍມະມ່ວງເອື້ອຍແກ້ວເອົາມາກະຊາມໜຶ່ງ.
ເອື້ອຍແກ້ວ ເອື້ອຍຂອງສາວແກ້ວອະ?
ເອີ
ລາວມາແຕ່ບ້ານພຸ້ນ.
ເອີ ໂອ້ ຊາມໜຶ່ງເບິດ.
ແລ້ວກິນເຂົ້າຢູ່ຫວາ?
ກິນ.
ກິນຫຍັງ?
ອໍ ຕອນບ່າຍຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າກໍເມືອ. ນ້ອງເກດແກ້ວມາແຕ່ໄທ. ປຸ້ຍມາແຕ່ໄທ.
ວ່າ ເຂົາມາແວ່ນີ້?
ເອີ.
ເອີ ແວ່ດົນບໍ່?
ບໍ່ດົນປານໃດ.
ເອີ.
ເຂົາເຈົ້າກໍເມືອ. ກິນ ກິນສອບມ່ວງເອື້ອຍແກ້ວ ເອົາໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກິນເອງມັ້ງ.
ແຊບເດີທຸກຄົນ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ກິນເຂົ້າຜູ້ດຽວມື້ນີ້ <coughs> ວ່າລູກເຕົ້າເຂົາເຈົ້າກິນໝົດລະ. ເອົ້າ
ມະມ່ວງໄຟ
ມະມ່ວງໄຟລະເອົາມາ. ຕຳກ້ອງ ໄປ ຕຳກ້ອງເອົາມາ.
มีแต่ยาง
มะม่วงเก็บมาแต่สวน กินข้าวแล้วบ่เจ้า
กินแล้ว กิน
กินข้าวแล้ว ป่นปลาแซ่บ
สิล้างทิ้งยางมันก่อน
ผัก
มันนี่ก็เต็มชาม มันเอิดจะกิน
มะม่วงสุกวะ
แม่น พอดีเบิดเลย
ก็เบิดแล้วกินเลย
ฮะ
กินเหรอวะ
เออ เฮาสิล้างทิ้งซื่อๆ ยางมัน
ว่ามื้อนี้หั่นนะ
กินแล้ว
กินตั๊วมันจั่งเบิดน่ะ
อันนี้เลยแก้วมา
ครับ ครับ กินข้าวป่นปลายามนี่ หน่อไม้ต้มให้ครับ เนาะ เผ็ดละ แล้วก็ เขา
มะม่วงอาจารย์มาอยู่ทางหน้า
เออ หอมแล้ว หอมล้างเลย
จะเรียกมาละ
น้ำตาออกอ่ะ เผ็ด
น้องลงมาติดน้ำ
กินถึงเผ็ด
ล้างบ่ทันวะ
เผ็ดแฮง บ่ไหวละ ฮ้อน ฮ้อนทั้งเผ็ด เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฮ้อนท้องละ กระเพาะกะบ่ดี บ๊ายบาย โคตรเผ็ดเลย หมากเผ็ดหั่นเลยเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย